ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคทวีปมัชฉิมตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบแปด แววปิติตื้นตันบนใบหน้าเย่จงและซินหลันดำรงอยู่พักใหญ่ค่อยจางหายไป หลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงนี้ในตระกูลเย่ไม่มีใครกังขาในความสามารถของเสี่ยวเหยียนอีกแม้แต่คนเดียวคุณชายเสี่ยวเหยียนอาที่จริงการเข้าสู่คณะผู้อาวุโสหอคอยโอสถไม่ถึงกับยากเย็นอันใดแน่นอนนี่หมายถึงสถานการณ์ปกติ ทว่าด้วยกำลังความสามารถของตระกูลเย่เราตอนนี้ หมดปัญญาจะบรรลุถึงเงื่อนไขนั้นเย่จงถอดถอนหายใจออกมา ในแดนโอสถประกอบด้วยห้าตระกูลใหญ่และห้าตระกูลใหญ่นี้มีชื่อเสียงมานานแล้ว ปีนั้นประมุขตระกูลผู้ก่อตั้งห้าตระกูลใหญ่นี้ล้วนเป็นสมาชิกหลักของหอคอยโอสถ ตามระเบียบแล้วขอเพียงห้าตระกูลใหญ่สามารถบรรลุถึงเงื่อนไขก็จะได้ครองเก้าอี้ตัวหนึ่งในคณะผู้อาวุโสหอคอยโอสถได้ห้าตระกูลใหญ่ล้วนมีอิทธิพลสูงในแดนโอสถบวกกับอาศัยบารมีของยักษ์ใหญ่อย่างหอคอยโอสถจึงพอจะวางก้ามในแดนโอสถได้บ้างแม้แต่กลุ่มอิทธิพลอย่างหุบเขาปิงเหอเจอหน้ายังต้องให้ความเกรงใจแน่นอนตอนนี้ตระกูลเย่เราไม่อาจวางก้ามเช่นการก่อนได้อีกต่อไปแล้วทุกช่วงเวลาหนึ่งหอคอยโอสถจะดำเนินการประเมินผลงานห้าตระกูลใหญ่มีเพียงผู้ผ่านการประเมินถึงได้รับตำแหน่งในคณะผู้อาวุโสต่อไปได้ ประเมินอย่างไรงั้นหรือเสี่ยวเหยียนถามขึ้นมา หอคอยโอสถค่อนข้างให้ความสำคัญกับการบ่มเพาะเยาวชนรุ่นใหม่ เป้าหมายของการประเมินแน่นอนก็คือพวกหนุ่มสาวอนุชนของตระกูลเย่นั้นนับวันยิ่งอ่อนแอลงการปรุงโอสถก็แทบไม่ได้เรื่องทุกวันนี้นักปรุงโอสถของตระกูลเย่ในรุ่นหลังๆนั้นนับว่าอ่อนแอกว่านักปรุงโอสถภายนอกไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่า บางคนยังแทบไม่มีพรสวรรค์ในรุ่นนี้คนที่พอจะฝากผีฝากไข้ได้ก็มีแต่ซินหลันแต่นางก็เป็นเพียงนักปรุงโอสถระดับห้าเท่านั้นถือว่ายังไม่เข้าขั้น พอเห็นสายตาเย่จงมองมานั้นซินหลันเองก็ระอายใจเช่นเดียวกันในฐานะอนุชนรุ่นหลังแต่ความสามารถกลับน้อยนิด การประเมินแต่ละครั้งห้าตระกูลใหญ่ต้องส่งรุ่นเยาว์ไปรับการทดสอบที่หอคอยโอสถคนหนึ่งหากสอบผ่านก็รักษาเก้าอี้ไว้ได้แต่หากไม่ผ่านเช่นนั้นก็อันตรายแล้วตระกูลเย่เราทดสอบไม่ผ่านสองครั้งติดต่อกันหากรอบนี้ยังไม่ผ่านอีก ไม่เพียงจะเสียตำแหน่งในคณะผู้อาวุโสหอคอยโอสถยังจะถูกขับออกจากห้าตระกูลใหญ่ด้วยนี่นับว่าเป็นเรื่องใหญ่ในตอนนี้ของตระกูลเย่มันคือเรื่องคอขาดบาดตาย จะอยู่หรือจะไปก็ขึ้นอยู่กับครั้งนี้แล้วห้าตระกูลใหญ่คือทางลัดเข้าสู่ตำแหน่งสูงในหอคอยโอสถฉะนั้นมีสายตานับไม่ถ้วนต่างเพ่งเล็งในจุดนี้ เมื่อใดที่ตระกูลเย่ถูกขับออกเจ้าพวกที่จับจ้องตาเป็นมันก็จะเข้ามาแทนที่โดยทันที เงื่อนไขการทดสอบโหดร้ายมากหรือไม่เสี่ยวเหยียนถามขึ้นมาเย่จงก็พูดว่า คุณสมบัติต่ำสุดที่เข้าร่วมการทดสอบได้ก็คืออย่างน้อยต้องเป็นนักปรุงโอสถระดับหกแต่ถ้าอยากสอบผ่านต้องบรรลุถึงระดับเจ็ดจึงมีความสามารถเป็นไปได้พอได้ฟังแบบนั้นเสี่ยวเหยียนก็พยักหน้าระดับเจ็ดไม่ถึงกับยากมากสำหรับเขาตอนนี้ ตาแก่อย่างข้าฝึกปืออยู่นานหลายปีกว่าจะบรรลุถึงระดับนี้ได้คุณชายเสี่ยวเหยียนพรสวรรค์เด่นล้ำย่อมไม่มีปัญหาแต่รุ่นเยาว์ในตระกูลเย่เรากลับไม่มีใครบรรลุถึงระดับนี้ได้สักคน และที่แย่กว่านั้นก็คือเพราะสองครั้งก่อนทดสอบไม่ผ่านการทดสอบคราวนี้ต้องติดสามอันดับต้นจึงถือว่าผ่านการทดสอบสามอันดับต้นเลยงั้นหรือ เฮ้ยอีกสี่ตระกูลที่เหลือเวลานี้แข็งแกร่งขึ้นทุกวันรุ่นหนุ่มสาวในตระกูลล้วนแต่อัจฉริยะทั้งสิ้น แม้การทดสอบลักษณะนี้พวกเขาอาจจะไม่ส่งระดับหัวกะทิลงสนามแต่ใครจะชิงสามอันดับต้นต่อให้ตระกูลเย่มีนักปรุงโอสถระดับเจ็ดรุ่นเยาว์เกรงว่าก็ยากจะทำได้อยู่ดีพอได้ยินแบบนั้นเสี่ยวเหยียนเองก็อดส่ายหน้าให้กับความเสื่อมโทรมของตระกูลเย่ไม่ได้สำหรับสี่ตระกูลที่เหลือไม่จำเป็นต้องส่งหัวกะทิก็ยังสอบผ่านได้แต่ตระกูลเย่ตอนนี้คุณสมบัติที่จะสอบผ่านก็ยังไม่มีในฐานะที่ตระกูลเย่นั้นเป็นหนึ่งในห้าตระกูลใหญ่นับว่าตอนนี้อันนาสุดๆตกต่ำสุดๆจนไม่รู้ว่าจะตกต่ำได้มากกว่านี้อีกหรือไม่พอเห็นเสี่ยวเหยียนมองมาเย่จงก็รู้ว่าตอนนี้เสี่ยวเหยียนคิดอะไรเขาเองก็รู้สึกละอายใจเป็นอย่างมากที่ตระกูลเย่ที่ยิ่งใหญ่ในอดีตนั้นต้องมาเสื่อมโทรมในรุ่นของเขาเรื่องการทดสอบมอบเป็นหน้าที่ข้าแล้วกันแต่การทดสอบนี้เชิญคนนอกมาช่วยได้งั้นหรือ พอเห็นท่าทางนั้นเนี่ยเสี่ยวเหยียนเองก็อดจะสงสัยขึ้นมา ไม่ได้เย่จงตอบขึ้นทันที แต่เรื่องนี้มีวิธีพลิกแพลงจำต้องลำบากคุณชายเสี่ยวเหยียนเล็กน้อยคุณชายเสี่ยวเหยียนยินดีหรือไม่ เสี่ยวเหยียนเองก็คิดอยู่ครู่หนึ่ง หมายความว่าอย่างไรอธิบายเพิ่มเติมให้ข้าอีกหน่อย เย่จงหันไปมองซินหลันแวบหนึ่งหลังจากนั้นก็ลังเลพร้อมพูดว่า แนะนำกับหอคอยโอสถอาจต้องแจ้งต่อทางนั้นว่าคุณชายเสี่ยวเหยียนเป็นว่าที่ร้านเขยตระกูลเย่พอได้ฟังแบบนี้เสี่ยวเหยียนสีหน้าเองก็แปรเปลี่ยนไปก็เลยพูดว่าวิธีนี้ไม่ค่อยเหมาะกับมังข้าเป็นผู้ชายไม่เสียหายเท่าไรแต่ฝ่ายหญิงต่อไปจะเจอหน้าผู้คนได้อย่างไรอยู่ๆร้านเขยหลังจากทดสอบเสร็จก็ไม่ตรงไม่แต่งหายไปแต่งกับคนอื่นแบบนี้เนี่ยมันไม่ดีกับซินหลันคุณชายเสี่ยวเหยียนอย่าเพิ่งร้อนใจไปนี่เป็นเพียงคำเรียกขานเท่านั้นหาไม่ได้ให้ท่านรับผิดชอบอันใดทั้งสิ้น เย่จงเองรู้ว่าเสี่ยวเหยียนคิดอะไรอยู่ก็เลยพูดว่า ตระกูลเย่เข้าสู่ช่วงคอขาดบาดตายแล้วทุกคนในตระกูลพร้อมเจ้าชีวิตเข้าแลกฉะนั้นการจะเสียสละบางอย่างพวกเราจำเป็นจะต้องแบกรับเอาไว้เสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนี้ก็คิดหนักหลังจากนั้นก็เลยพูดว่าทำเช่นนี้ก็ไปเข้าร่วมการทดสอบแทนพวกท่านได้แล้วงั้นหรือ เย่จงตอบว่าใช่ ขอเพียงข่าวนี้สอบผ่านตระกูลเย่ก็จะรักษาเก้าอี้ไว้ได้และทำให้มีเวลากอบกู้อย่างเพียงพอหลังการทดสอบคุณชายเสี่ยวเหยียนก็ไม่มีความสัมพันธ์กับตระกูลเย่แต่อย่างใดไม่มีพันธะไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นอยากไปไหนก็ไปจะมีเมียเป็นร้อยก็เรื่องของท่านพอเห็นแววตาที่มีความจริงใจนั้นเสี่ยวเหยียนเองก็อดจะถอนหายใจไม่ได้ เขาเองเนี่ยเข้าใจตระกูลเย่เป็นอย่างดีดูท่าตระกูลเย่ตอนนี้จะถึงทางตันจริงๆแล้ว ถ้าเขาจากไปตอนนี้ตระกูลเย่จะตกต่ำจนกู่ไม่กลับและก็จะไม่สามารถกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกเลยหลังจากการเป็นตระกูลธรรมดาศัตรูมากมายที่เคยมีในอดีตก็จะเล่นงานพวกเขาจนสุดท้ายตระกูลเย่ก็จะหายสาบสูญจากมหาพิภพโตชีตลอดกาลพี่เสี่ยวเหยียนกรุณาช่วยตระกูลเย่สักครั้งขอเพียงตระกูลเย่ผ่านพ้นวิกฤตซินหลันยินดีเป็นวัวเป็นม้าให้กับท่านจะเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นคำพูดนี้คุ้นๆเหมือนเคยมีคนพูดเป็นประจำในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนนั้นกำลังคุ้นคิดอยู่ทางด้านซินหลันก็คุกเข่าอ้อนวอนต่อหน้าเสี่ยวเหยียนพอถูกซินหลันนั้นคุกเข่าขอร้องใบหน้าเสี่ยวเหยียนเองก็มีการเปลี่ยนแปลงเขาใช้พลังอ่อนยุ่นสายหนึ่งประคองให้ซินหลันลุกขึ้นมาแต่หลังจากลุกมานางก็กลับไปคุกเข่าอีกครั้งเสี่ยวอี้เซียนพอเห็นแบบนั้นก็อดจะส่ายหน้าไม่ได้ต้องไปพยุงนางขึ้นมาด้วยตนเองนิสัยของเสี่ยวเหยียนเจ้าใช่ว่าไม่รู้เรื่องที่รับปากแล้วเขาไม่นิ่งเฉยดูดายแน่นอนเจ้าคุกเข่าเช่นนี้กลับทำให้เขารู้สึกรำคาญใจเอานะ พอเห็นซินหลันตาแดงเซียวอี้เซียนก็ปลอบนาง หลังจากตัดสินใจได้แล้วเซียวเหยียนก็พูดกับเย่จงว่า ช่างเถิดทำตามท่านแล้วกันแต่ข้าขอบอกล่วงหน้าห้ามใช้ลูกเขยหลานเขยอะไรนั่นมาเหนี่ยวรั้งให้ข้าอยู่ในตระกูลเย่ของท่านเด็ดขาดหากท่านเล่นตุกติกก็อย่าตำหนิว่าข้าไร้ไมตรีต่อท่านแล้วกันถ้าเป็นแบบนั้นเดี๋ยวจะมีบ้านของอนุเพิ่มขึ้นมาอีกดูแลไม่ไหวคุณชายเสี่ยวเหยียนโปรดวางใจเย่จงหามิใช่คนไร้ยางอายเช่นนั้นเสี่ยวเหยียนพูดเสียงอ่อนลงเย่จงเองก็ดีใจที่เสี่ยวเหยียนยินดีทำตามแผนของเขาเสี่ยวอี้เซียนด้านข้างพอได้ยินแบบนั้น ก็พลอยจะโล่งอกไปด้วยหลังจากนั้นก็หันมากล่าวกับซินหลันแบบหยอกล้อหลานเขยที่ว่าฝ่ายหญิงคงไม่ใช่เจ้ากะมังเสี่ยวเหยียนพอได้ยินแบบนั้นก็หันหน้ามาทางซินหลันพร้อมกับเห็นใบหน้าที่แดงเคือกขึ้นมาตอนนี้เสี่ยวเหยียนกากกระอ่วมไม่รู้จะพูดอะไรกับนางดีพี่เสี่ยวเหยียนไม่ต้องห่วงท่านปู่บอกแล้วว่าเป็นเพียงในนามเท่านั้นต่อไปพี่เสี่ยวเหยียนต้องกลายเป็นบุคคลชั้นแนวหน้าของมหาพิภพโตชีแน่นอนซินหลันไม่ใช่สตรีที่ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำพอกล่าวถึงช่วงท้ายนั้นเสี่ยวอี้เซียนด้านข้างเนี่ยพบว่าซินหลันเองก็ตาแดงก่ำแน่นอนว่าสำหรับความสามารถเสี่ยวเหยียนนั้นถ้าให้แต่งจริงๆนางก็ยินดีแต่งเสี่ยวเหยียนตอนนี้ก็รู้สึกลำบากใจเช่นเดียวกันข่าวเรื่องเพลิงอัคนีตีศาจนั้นซินหลันเป็นคนบอกเขาเองถ้าไม่ได้ซินหลันบอกข่าวป่านนี้เขาเองก็คงตะเวนหาไปทั่วโดยไม่รู้จุดหมายปลายทางและอีกอย่างตั้งแต่มาถึงทวีปมัชฉิมทางด้านซินหลันเองก็ช่วยเสี่ยวเหยียนสารพัดอย่างเพื่อให้เสี่ยวเหยียนนั้นยึดถือนางเป็นสหายคนหนึ่งถ้าไม่เป็นเพราะซินหลันเสี่ยวเหยียนเองก็ไม่อยากจะช่วยตระกูลเย่บ้าบออะไรนี่เฮ้ยเรื่องนี้ทำตามที่ผู้อาวุโสเย่จงบอกก็แล้วกัน ข้าจะพยายามให้ความร่วมมือเต็มที่เสี่ยวเหยียนหันมาพูดกับเย่จงพอได้ยินแบบนี้ทางด้านเย่จงเองก็ไม่กล้าสะกิดโทสะเสี่ยวเหยียนก็เลยพูดว่าการทดสอบคราวนี้จะเริ่มขึ้นในอีกสองเดือนข้างหน้าฉะนั้นหลังจากนี้สองเดือนพวกเราต้องเดินทางไปเมืองเซิ่งตานช่วงนี้หากคุณชายเสี่ยวเหยียนต้องการสมุนไพรใดบอกเราผู้เฒ่าได้ทางตระกูลเย่จะจัดเตรียมไว้ให้ทั้งหมด หลังจากนี้สองเดือนงั้นหรือเร็วปานนั้นเชียวเสี่ยวเหยียนเองก็ตกใจว่าเวลากระชั้นชิดเป็นอย่างมากเย่จงเองก็พยักหน้าหากไม่ใช่ว่าเวลากระชั้นชิดจนเกินไป เขาเองก็ไม่จำเป็นต้องก้มหัวขอร้องคนรุ่นหลังอย่างเสี่ยวเหยียนแบบนี้ แต่ตอนนี้ไม่มีทางเลือกแล้ว เฮ้ย สองเดือนก็สองเดือน เสี่ยวเหยียนเองก็จนใจ แต่ทว่าก็ดีเหมือนกัน เขาเองก็สนใจหอคอยโอสถ ยิ่งไปได้เร็วมากเท่าไหร่ จะได้ไปสำรวจดูว่าสถานที่แห่งนั้นเป็นแบบไหนกันแน่ พอเห็นเสี่ยวเหยียนพูดออกมาแบบนั้น ทางด้านเย่จงก็คุยกับเสี่ยวเหยียนถึงรายละเอียดเกี่ยวกับงานชุมนุมโอสถอีกเล็กน้อย หลังจากนั้นก็ออกไปพร้อมกับซินหลันที่ตอนนี้ยังหน้าแดงอยู่ พอเห็นทั้งคู่จากไปแล้ว ดวงตาเสี่ยวเหยียนก็กลับมาเป็นประกายอีกครั้ง เมืองเซิ่งตาน ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งโรคปรุงยา จะยิ่งใหญ่อลังการปานใดกันเชียวนะ โอเคครับ เจอโอกาสหน้าคลิปหน้า ต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยเรามาในรูปแบบที่ไม่เร็วเกินไปแล้วก็ไม่ช้าเกินไป โอเคครับ เจอกันโอกาสหน้านะ